อ๋อไม่ได้พี่
ไม่ จะไม่ต้องใส่ชุดโชว์ก่อนเหรอ
ผมไม่มี opening
โอ้โหสบาย
ผมไปกี half time เลย
ซ้อมแทบตายต้องเดินขึ้นบันไดอีกเมื่อคืน
อ๋อคอนโดใช่ไหมพี่
ลิฟต์ โอ้โหแม่งเกิดมาเพิ่งเคยเดิน
<laughs> กี่ชั้นพี่
15แม่งน่องแข็งเลยอ่ะ
แล้ววันนี้เตะบอลอีกพี่
ไม่รู้วันนี้เตะบอลแม่งตะคริวจะขึ้นหรือเปล่าไม่รู้
เออ
อ่ะ
โมบอกน้องว่า ต้อง
เดินขึ้นคอนโด
วันนี้อาจจะเตะบอลได้ไม่เต็มที่เพราะว่าวิ่งขึ้นคอนโดมา
ตัดกำลังมาละ
อ่ะ
อ่ะเป็นไงบ้างรองกัปตันสองคน
แต่ว่า ความพร้อมเนี่ยสีแดงกับสีน้ำเงิน
ครับ
ขิงกันหน่อยก่อน
พร้อมเนาะพร้อมมากสีน้ำเงินพร้อมมากครับปีนี้รู้สึกว่านักเตะของเรานี่
ครับ
ดูดีกันทุกตำแหน่งครับ
อืม
แล้วก็ไม่ใช่แค่ดูดีเฉพาะด้านกีฬาเท่านั้นก็อย่างพี่โป๊ปเคยพูดไว้ว่าหน้าตาก็ดูดี
อืม
กัปตันเราพร้อมมากไหมคะเพราะว่าร่างกายก่อนหน้านี้ก็
พร้อมครับพร้อมฮะ
พี่ป๊อปบอกว่าตอนนี้คือฟิตมาก
ครับ
ฟิตมากครับพี่โป๊ปตบวันนี้ผมว่าน่าจะมีสัก1 หรือ 2 ประตู
นี่ขิงก่อนเลย
2 นาทีด้วยนะ
ผมไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะแล้วกันตอนซ้อมก็4-1อะไรอย่างเงี้ย
พี่โป๊ปหรอ อ่า
แล้วกัฟพอตอนซ้อมเป็นยังไงบ้าง
สีแดงเรา
ประเมินแล้วพอประเมินแล้วว่าเรากับสีแดงเขายังไงบ้างกับปีนี้
สีแดงผมว่าโอเคโอเคนะครับผมถึงแม้ว่าตัวอาจจะสู้สีน้ำเงินไม่ค่อยได้แต่ว่าเราเล่นด้วยใจเต็มร้อยครับ
เออ
ทำไมถึงบอกว่าตัวสู้ไม่ได้คะมีใครที่เป็นไม
เพราะคนเตะบอลเป็นจะอยู่สีน้ำเงินเยอะ
อ่า
ใช่ครับผม
ไม่จริงครับไม่จริง
แล้วสีแดงขายอะไรถ้าสีน้ำเงินเขาเตะบอลเก่งเรา
<laughs> ขายใจแล้วกันก็เต็มที่ครับผมเต็มที่เต็มที่ทุกคนต่อให้แบบใครจะ basic ดีหรือไม่ดีก็คือลงเล่นด้วยใจเต็มร้อยทุกคนแน่นอนครับ
อย่างด้วยความที่ปีนี้เป็นปีที่สองแล้วที่เราเป็นรอง
อ่าใช่ครับ
เป็นไงบ้าง เรามองเราก็เป็นยังไงพอมาเป็นที่สอง
ก็ดีนะครับ
ประเมินจากปีที่แล้วค่ะ
ก็ดีขึ้นดีขึ้นรู้สึกว่าต้องรู้ว่าตัวเองต้องทำอะไรมากยิ่งขึ้นแล้วกันครับผมปีแล้วก็เหมือนได้ชิมลางปีนี้ก็ได้เหมือนเป็นรองกัปตันแบบเต็มตัวสักทีหนึ่งครับ
ครับ
อย่างกราฟกังวลกับ คู่แข่งคนไหนบ้างในทีมเขา
โหทีมเขาหลายคนหลายคนเพราะว่าจริงๆอย่างที่ผมบอกคือสีน้ำเงินเขาเตะบอลเป็นค่อนข้างเยอะเราก็เลยอาจจะหวั่นๆหน่อยแต่ว่าก็นั่นแหละเต็มร้อยครับ
แล้วพี่ก้าวกังวลกับทีมนี้คือใครบ้าง
กังวลกัฟเลยฮะ
แล้วคนอื่น
นี่ตัวแบกของทีมสีแดงเลย
ไม่
จริงๆนี่คลาสบอลระดับเดียวกับพี่เกรซเลยนะฮะกัฟอะจริงๆ
เอ้ย โห อยู่สีอะไรเนี่ยพี่อยู่สีอะไรเนี่ย
พี่มันผสมมาเลือดผสม
อ๋อผสมผสมโอเค
ใช่
แสดงว่าทางเกมก็ต้องประกบ
ประกบฮะประกบฮะแต่ผมอาจจะเล่นเกมลุกผมอาจจะไม่ได้ประกบน้องเท่าไหร่แต่ผมฝากฝังทีมไว้แล้ว
ครับ อืม ครับ
ว่าให้ประกบน้องเยอะ
อืม
บอกใครไป
ๆให้เข้าให้หนัก
แต่ผมไม่ได้ลงนะ
ใครใคร
ๆเอาเหรอ เดี๋ยวพี่ให้พี่ป๊อปปี้
<laughs> อ่าได้ได้
แกเพิ่งหายเจ็บมา
ได้ครับ
เอ๊ะปกติแล้วถ้าเราจะออกกำลังกายหรือดูแลสุขภาพเรายังไงคะแต่ละคน
ผมเหรอฮะ ก็ส่วนใหญ่ก็ให้อยู่กองก็ยกเก้าอี้ฮะยกโต๊ะบ้าง
เป็นสวัสดิการ
ช่วยทีมงานยกไฟบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เป็นสวัสดิการ
อ๋อเมื่อวานก็แล้วเมื่อวานก็คือซ้อมมาแล้ว
ครับผม
ครับ
ฟิตร่างกายมาแล้ว
ซ้อมมาซ้อมเต้นครับ
ซ้อมเดินด้วย
ช่วยเรื่องบันท้าย ใช่
ครับของผมก็พักผ่อนให้เพียงพอแล้วกันนอนเยอะๆนอนให้ครบครับผม
แล้วนอกจากเตะแล้วมีโชว์ด้วยเนาะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
โชว์หน่อยค่ะจะได้ดูอะไรบ้างคะ
ก็ หลังจากบอกได้แล้วเนาะก็ทุกคนก็น่าจะได้เห็นแล้วก็เป็นโชว์ที่ทุกคนตั้งใจซ้อมกันมากๆ
อืม ใช่
จะมี grand opening ทั้ง 33 คน
อืมเยอะมาก
ของน้องๆก็เป็นโชว์ที่แบบว่ามีทั้งน่ารัก
ครับ
เป็นโชว์กลุ่มรวม แล้วก็เป็นโชว์กลุ่มแยกมา
อืม
เราก็จะได้เห็นความน่ารักตามสไตล์ฮะว่าเขาจัดประเภทไว้ว่ากลุ่มนี้เป็นแบบผมกลุ่ม
ใช่ครับผม
Storm เงี้ย
อืม
ก็จะเป็นแบบว่าขายแบบท้ายพายุ
อ้าวพายุไหนขอดูเอวพายุหน่อย
เออ
นี่นี่
ไม่เห็นจริงพี่ก้าวพี่ก้าวไม่เห็นอะสิ
ครับพอครับเปลี่ยนเรื่อง
เก็บไว้ดูเก็บไว้ดูในงานเก็บไว้ในงาน
ขายโชว์ half หน่อยขายโชว์ half หน่อย
ของผมจะไปอยู่ช่วง Half Time Show ครับผมก็จะมี มีลิงอ้อมมีพี่โบเมลดามีพี่อเล็กซ์แล้วก็พี่พลด้วยแล้วก็มีพี่เจมมาอีกแล้วก็มีอีกหลายๆคนครับผมก็จะอยู่ช่วงระหว่างพักครึ่งเล่นกีฬานะครับผมทุกคนก็โชว์อลังการเต็มที่แน่นอนครับผม
ครับ
อย่างปีนี้สีแต่ละสีคาดไว้ว่ากี่ลูกดี
ต่อเวลาไหมเอ่ย
ต่อเวลาไหมไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือมีจุดโทษ
เราเตะไหมเราเตะไหม
ครับผม
เราซ้อม
อะไรนะ
เราเตะไหม
ยัง
เตะน่าจะเตะนะครับผม
ปีที่แล้วเราเข้าไหม
เข้าครับผมเข้า
อ่า
อ่า
ทุกปีเข้าทุกปี
พี่ก้าวล่ะพี่ก้าวล่ะ
ปีที่แล้ว
จบไหมจบเมื่อกี้กันเลยก็ได้ฮะ
เอาเหรอ
ไอ้แต่ว่าปีเห็นว่าปีนี้เนี่ยจุดโทษเขาจะมีความพิเศษเพิ่มขึ้นมาด้วยไม่รู้ว่าบอกได้หรือยังก็เดี๋ยวไปรอติดตามดูนะครับผม
ครับผม ครับ
แล้วถ้าทีมไหนชนะแม่ผู้จัดการทีมเรามีอาชีพไหมหรือว่า
ยังไม่รู้เรื่องนี้เหมือนกันนะฮะแต่เดี๋ยวเข้าไปในห้องซ้อมอ่ะเดี๋ยวจะไปขอแล้วกัน
อ่า ครับ
อาจจะแบบว่าขอหมูกระทะสักมื้ออะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจแล้วฮะ
อืม อืมลูกละ 500อะไรอย่างเงี้ย
เตรียมไหมคะ
เออ
บอกว่าเตรียมไหมคะว่าถ้าสมมติพี่ก้าวยิงเข้าจะมีท่าอะไรพิเศษไหมไมกี้เขาบอกว่าเขาจะเต้นเพลงของพี่อแมนด้า
นี่
เออพี่ก้าวมีไหมคะ
อ๋อ ในกราฟโชว์ดิ
<laughs> โชว์อะไรพี่
เอาทีละคนสิเอาพี่ก้าวก่อน
ผมไม่มีท่าฮะเอายิงให้ได้ก่อนแล้วกันครับ
อ่า ครับ
แล้วเดี๋ยวตอนนั้นปล่อยให้เป็นเรื่องของ feeling ฮะ
อ่า
แต่อาจจะไปแบบว่าไปดีใจกับแฟนๆแล้วก็ดีใจกับเพื่อนร่วมทีมครับ
ครับ อืม
อ่ะพี่กับล่ะคะถ้ายิงเข้าจะมีท่าไหมคะ
ยังไม่ได้คิดครับก็เดี๋ยวรอดูครับผมรอให้ยิงเข้าก่อนเหมือนพี่ก้าวครับผมเดี๋ยวว่ากัน
ปกติเขามีท่าแต่ปีเนี้ยผมแย่งชิงสมิธมาอยู่
อ๋อใช่จริงๆจริงๆจะมีสมิธแบบคอยช่วยคิดท่าดีใจอะไรอย่างเงี้ยเวลายิงเข้าหรือว่าสมิธยิงเข้าอะไรแต่ว่าปีนี้โดนดึงตัวอยู่สีน้ำเงินก็อาจจะ
ครับ
นึกว่าจะเต้นแบบ
ต้องดีใจคนเดียว
นึกว่าจะเต้นแบบน้องไมกี้
ไม่ไหวไม่ไหวให้น้องเต้นแล้วกันครับ
ให้น้องเต้นแล้วกันครับ
สุดท้ายแล้วอยากให้ขอบคุณแฟนๆที่ติดตาม
โอเค
ก็มาแบบร้อนก็มา
ก็ขอบคุณแฟนๆนะฮะก็พวกเราตั้งใจซ้อมกันมากๆเพื่อวันนี้โดยเฉพาะก็อยากให้แฟนๆทุกคนเนี่ยได้เห็นบรรยากาศที่สนุกสนานของพวกเราแล้วก็เราก็อยากเห็นบรรยากาศที่สนุกสนานของแฟนๆที่มาร่วมเชียร์พวกเราวันนี้ไม่ว่าจะแบบเดินทางมาจากต่างประเทศต่างจังหวัดอะไรเรารู้สึกขอบคุณมากๆแล้วเดี๋ยว
ใช่ ใช่ครับ
จบภารกิจแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สแตนครับ
ครับผมขอบคุณทุกคนมากครับที่แบบยอมสละเวลามาร่วมสร้างความทรงจำดีๆร่วมกันในวันนี้นะครับผมก็พวกเราก็จะทำให้เต็มที่ยังไงก็ฝากทุกคนเชียร์พวกเราให้กำลังใจพวกเรานักแสดงทุกคนด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะ insert จ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ